นครนายก ขอพรให้ครบในหนึ่งวัน นครนายก เมืองที่มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ใกล้กรุงเทพ เมืองแห่งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติอันหลากหลาย และเมืองที่มีความศักดิ์สิทธิ์น่าเลื่อมใส เต็มไปด้วยวัดเก่าแก่มากมาย กางแผนที่แล้วไปมูกับเส้นทางมูในอำเภอเมือง พร้อมบอกเคล็ดลับการมู ขอพรสัมฤทธิ์ผลไวทันใจ หมู่แรก สายมูลูกหลานพญานาคห้ามพลาด วัดมณีวงศ์ วัดที่มีอายุนับร้อยปี เป็นเมืองบาดาลวังพญานาค ได้จำลองพญานาคทั้ง 4 ตระกูลมากกว่า 1,400 องค์ งดงาม ตระการตา เคล็ดลับการมู ให้เดินลอดบ่วงนาคบาศให้ครบ 9 บ่วง จะทำให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บ ไม่ว่าจะขอพรสิ่งใด ก็สมปรารถนา และไฮไลท์ของวัด คือพระพุทธรูปปางป่าเลไล องค์จำลองขนาดใหญ่ ตั้งเด่นสง่า ลักษณะงดงาม องค์จริง มีอายุประมาณ 400 ปี หมู่ที่ 2 สายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมาทางนี้ วัดพรามณี หลวงพ่อปากแดง พระพุทธรูปปางสมาธิพระโอษฐ์สีแดง ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ๆ ผู้คนเดินทางมาขอพร โดยเฉพาะเลขเด็ดโชคลาภยศถาบรรดาศักดิ์รวมไปถึงการขอลูก เคล็ดลับการมู ให้ปิดทองตรงฐานองค์หลวงพ่อปากแดง จะทำให้รากฐานครอบครัว การงาน การเงิน มั่นคงตามไปด้วย แต่ควรขอแค่ครั้งละหนึ่งเรื่องสำเร็จแล้วเราค่อยกลับมาขอพรใหม่ค่ะ หมู่ที่ 3 แก้เคล็ดปีชง ปีนี้เป็นปีพระราหู ราหูอยู่ตำแหน่งเทวีโชค เป็นตำแหน่งที่มีพลังมาก หากพูดถึงรูปเคารพพระราหูแล้ว หนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปสักการะนั้น คือ พระราหูวัดโพงาม เป็นวัดเก่าแก่และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย ไฮไลท์ของวัดคือการไหว้พระราหูอมจันทร์ มีความเชื่อว่าช่วยแก้ปีชง ผ่อนหนักเป็นเบา สามารถพลิกให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดี อย่าลืมมามูกันนะคะ หมู่ที่ 4 สักการะท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่สูงกว่า 5 เมตร โดดเด่นเป็นสง่าภายในวัดธรรมปัญญา หรือวัดหลวงพ่อเสาห้า เตรียมผูกผ้าแดง แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพร ท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ความมั่งคั่ง มั่งมี และป้องกันสิ่งไม่ดี เคล็ดลับการมู ก่อนขอพร เปิดหน้าให้ท่านเห็นชัดๆ แจ้งชื่อ สกุล วันเดือนปีเกิดกับท่าน ไฮไลท์คือ การลอดโบสถ์ โบสถ์ที่มีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์เป็นธารน้ำธรรมชาติไม่มีวันแห้ง เป็นการเสริมสิริมงคล สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาไปในตัว โบสถ์เปิด 24 ชั่วโมง หมู่ที่ 5 ที่สุดของที่สุดของการขอพร ถ้าใครไม่ได้มาสักการะสักครั้ง จะถือว่าพลาดมาก โดยเฉพาะใกล้ถึงวันเกิด เดือนเกิด และช่วงวันสงกรานต์เป็นช่วงที่ดวงเมืองเปลี่ยน พระที่ต้องสักการะบูชาคือ พระแก้วมรกตองค์จำลองใหญ่ที่สุด ณ วัดคีรีวัน เป็นเนื้อเรซิน มีพระเครื่องครบทั้ง 3 ฤดู ประดับตกแต่งด้วยเพชรแท้ 7 กะรัต พลอยแท้ และทับทิมจำนวนมาก เคล็ดลับการมู ต้องเข้าไปใกล้ๆ กราบขอพรต่อหน้าองค์ท่าน คำขอก็จะสำเร็จผลตามที่ตั้งใจ วัดคีรีวันเป็นวัดเก่าแก่ที่มีศิลปะสถาปัตยกรรมแบบขอม ทั้งปราสาทขอมองค์ใหญ่ ทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์เศียรพระพุทธรูป ให้บูชากราบไหว้ขอพรอีกด้วยค่ะ